เอาง่ายๆคือแทบจะเป็นตัวที่เอามาแทนที่เอเลนในอนาคตได้เลยนะผมนี่ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ราคาถูกกว่าตัวเกม ผมขอแนะนำเป็นเจ๊น้ำการค้า Top Up Center เลยเพจเติมเกม LINE Rangers และเกมอื่นๆอีกมากมาย บอกได้เลยว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และเปิดมานานกว่า ห้า ปีสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ ที่เพจเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunFunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าต่างของ ไอ ดี Alice นะผมสำหรับ ไอ ดี Alice ของผมตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวที่โกงที่สุดในเกมณตอนนี้เลยนะผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่โกงมากๆนะผมเพราะว่าตัวนี้มี skill ในการยกฝั่งตรงข้ามไปขังเป็นฟองสบู่นั่นเองอ่ะสำหรับ Ranger นี้จะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูชื่อกันเลยนะผมอ่ะสำหรับ Ranger ตัวนี้นะผมมีชื่อว่าเทพซุดบราวน์นั่นเองผมตามชื่อเลยนะผมว่าตัวนี้เป็นเทพนั่นเองสำหรับ skill ที่เป็นไฮไลท์นะผม Ranger ตัวนี้จะมี skill นี้เพียงแค่ร่างแปดดาวปกติเท่านั้นนะผมถ้าเป็นร่างอื่นๆจะไม่มี skill นี้นะผมอ่ะสำหรับ skill นี้นะผมจะเป็น skill ที่ไม่มีค่า status อะไรเลยนะผมบอกเลยว่าเป็น skill สุดโกงที่แทบจะไม่มีอะไรด้วยซ้ำนะผมอ่ะและ skill นี้ขังฟองสบู่ได้แบบยาวนานมากๆผมถึงแม้ว่าจะไม่มี damage แต่บอกเลยว่า skill นี้ค่อนข้างที่ป่วนมากๆผมอ่ะ สำหรับ Ranger ตัวนี้เนาะผมก็ได้ทำการติดเกียร์โดนแน่นอน แล้วก็จัดเป็นเซตคริสต์มาสให้กับ Ranger ตัวนี้เลยนะผมบอกเลยว่าโกงมากๆ แล้วก็เล่นในโหมด พี วี พี ได้ด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวกันที่ด่าน stage หลักกันเลยนะครับผมซึ่งด่านที่เราจะมาทดสอบในวันนี้ก็เป็นด่านที่ สามร้อยเก้าสิบหกนั่นเองเป็นด่านที่ผมรีวิวประจำของผมเลยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเทพซุดบราวของเราจะเก่งขนาดไหนกันนะผมสำหรับ Ranger ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวสุดโกงมากๆนะผมนี่ปล่อยตัวออกมาแล้วนะผมเดี๋ยวมาคอยดู skill กันว่าจะเป็นยังไงนะผมสำหรับ skill ของเทพซุดบราวนี่โอ้โหคือขังเป็นฟองสบู่เลยนะผมโอ้โหนี่ บอกเลยว่าผมติดเกียร์โดนแน่นอนด้วยนะผมก็เลยทำให้ skill โดนแม่นเป็นพิเศษนี่ แต่บอสไม่โดนนะผมผมไม่รู้ว่าบอสเป็นอะไรหรือเปล่าผมยังไม่เห็นบอสโดนเลยนะผมส่วนใหญ่จะเป็น mini boss มากกว่านะผมที่โดน skill ตรงนี้ไปนะผมบอกเลยว่าเป็น skill สุดโกงมากๆนะผมนี่ถ้าไม่โดนบอส stun คือเป็นตัวที่ค่อนข้างที่สุดโกงมากๆนะผมอ่ะผมใส่เกียร์ปล่อยตัวไวก็เพราะว่าผมต้องการนำมาใช้ skill ตรงนี้นะผมนี่โอ้โหไม่โดนนะผมอ่ะตะกี้ไม่โดนรอบนี้นี่บอกเลยว่าขังเป็นฟองสบู่แบบนี้เลยนะผมค่อนข้างที่โกงอ่าโกงมากๆผมนี่อย่างที่เห็นเลยนะผมว่า skill สุดโกงมากๆผมสำหรับ Ranger ตัวของเทพซุดบราวนะผมนี่โอ้โหขังหมดนะผมอ่ะไม่สนตัวไหนนะผมตอนนี้คือขังหมดเลยนะผมอ่ะนี่ เดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบระยะ skill กันละกันว่า skill ในการขังตรงนี้มันจะกว้างขนาดไหนกันนะผมอ่ะตอนนี้คือเห็นคร่าวๆคือค่อนข้างที่จะโกงมากๆผมนี่โอ้โห คือสุดมากๆเลยนะผมสำหรับเทพซุดบราวซึ่งด่านต่อมาที่เราจะมาทดสอบกันก็จะเป็นด่านที่ สี่ร้อยเจ็ด นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวของเทพซุดบราวของเราจะสามารถกักขังหน่วงเหนี่ยวตัวบอสด่านนี้ได้หรือเปล่านะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเทพขนาดนั้นหรือเปล่านะผมสำหรับตัวของเทพซุดนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอใช้ item save หน่อยละกันนี่โอ้โหคือแบบขังปุ๊บคือเดินผ่านเลยนะผมนี่โอ้โห โอ้โห สำหรับ Ranger ตัวนี้นะผมบอกเลยว่าขังหมดไม่สนใครนะผมและอีกอย่างหนึ่งคือ skill มันคล้ายๆกับพวกรอบไททันเลยนะผมคือจะเดินข้ามผ่านไปแบบหน้าตาเฉยเฉยเลยนะผมนี่โอ้โหตอนนี้ผมคือพูดติดติดขัดหมดเลยนะผมอ่ะเนื่องจากว่า skill ของเทพซุดมันโกงเกินไปนะผมนี่โอ้โหมันโกงมากๆนะผมเดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบกันที่โหมด พี วี พี กันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันที่โหมด พี วี พี กันดูว่าตัวของเทพซุดมันจะสามารถสู้กับอา Ranger แถวแถวลีกนี้ได้หรือเปล่านะผมโดยการที่ว่าผมจะเอาเพียงแค่ตัวของเทพซุดตัวเดียวไปทำการตีทีมฝั่งตรงข้ามนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวของเทพซุดของเราจะสามารถสู้ฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่านะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะโดนหรือเปล่านี่โอ้โหคือมันติดยับเลยนะผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นโหมด พี วี พี มันก็ยังติดนะผมนี่โอ้โหคือ skill มันแลดูโกงมากๆเลยนะผมสำหรับเทพซุดตรงนี้นะผมอ่ะติดอย่างเดียวคือมันเป็นเพียงแค่ร่างแปดดาวปกตินะผมนี่โอ้โหขังแบบ ขังแบบนี้เลยนะผมนี่โอ้โหคือ skill มันน่าจะโกงได้มากกว่านี้นะผมถ้ามันมี damage นะผมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาลงในรอบไหนนะผมสำหรับ skill แบบนี้นะผมอ่ะสำหรับตานี้เราก็แพ้ไปนะผมถือว่าแจกแต้มละกันเดี๋ยวจะไปลองกันอีกสักตาละกันนะผมสำหรับตัวนี้โอ้โหบอกเลยว่า skill มันถูกใจผมมากๆนะผมสำหรับเทพซุดบาวตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกสักเกมละกันว่าเราจะสู้ได้ไหมอาทีนี้ไม่น่าจะยากเย็นสักเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเทพซุดของเราจะสามารถกักขังฝั่งตรงข้ามได้ทั้งทีมหรือเปล่านะผมนี่ เดี๋ยวผมจะขอกด auto เลยละกันนะผมแล้วผมก็จะใช้ item ด้วยนี่โอ้โหมันขังแบบ มันขังแบบน่ารังเกียจมากๆผมนี่ฟรีเลนก็โดนผมอ่ะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Ranger ตัวไหนนะผมตอนนี้คือโดนขังฟองสบู่แล้วก็จะเจอผมแบบโอ้โหเคาะป้อมเกือบแตกแล้วนะผมตอนนี้นี่บอกเลยว่า skill นี้ถ้ามาในอนาคตนะผมผมว่าน่าจะเป็น combo สุดโกงแล้วก็น่าจะป่วนมากๆผมนี่ขนาดผมใช้แค่เทพซุดเพียงแค่ตัวเดียวนะผมโอ้โหย้ำว่าผมใช้ Ranger เพียงตัวเดียวนะผมสู้กับ Ranger ทั้งทีมนะผมอ่ะแต่ก็ชนะมาได้แบบไม่ยากเย็นเลยนะผมสำหรับเกมนี้มา สู้กันอีกสักทีมแล้วกันเรามาเจอกับศาสดาก๊อปปี้อย่างเช่นดาวินชีนะผมเราจะสู้ได้หรือเปล่านะผมมามาดูกันว่าเกมนี้ตัวของเทพซุดจะสู้ดาวินชีได้หรือเปล่านะผมเทพก๊อปกับเทพยกนะผมมาเดี๋ยวก็ขอใช้เทพหน่อยละกันเพราะว่าเทพซุดของเราเป็นเลเวลเพียงแค่แบบหนึ่งร้อยสี่สิบเองนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถสู้ทีมนี้ได้หรือเปล่านะผมโดยการที่ว่าเราจะยัดอ่าหน้าป้อมฝั่งตรงข้ามนี่โอ้โหเทพซุดฝั่งตรงข้ามคือยกเราเลยนะผมนี่โอ้โห มันจะโกงไปไหนนะผมครับซุดตอนนี้นะผมนี่โอ้โหเจอคืนแบบ โอ้โหไม่รู้ว่า จี เอ็ม จะปรับตอนไหนนะผมแต่ตอนนี้คือใครที่มีเอาไปไต่ พี วี พี ได้เลยนะผมบอกเลยว่าตัวสุดโกงมากๆนะผมและอีกอย่างหนึ่งคือใครที่มีเกียร์โดนแน่นอนบอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่โกงหนักมากๆนะผมนี่ผมใช้เรนเจอร์เพียงแค่ตัวเดียวนะผมย้ำว่าผมใช้เพียงแค่ตัวเดียวนะผมแต่มันสามารถสู้กับเรนเจอร์ทั้งทีมได้แบบสบายๆเลยนะผมใครที่มีทีมดีๆผมบอกเลยว่าตัวนี้น่าจะสู้ได้ไม่ยากเย็นนะผมนี่ ผมติดเกียร์เป็นเกียร์โดนแน่นอนนะผมแล้วก็เกียร์ cooldown เร็วนะผมก็เลยทำให้อ่าผมน่าจะสู้ทีมฝ่ายตรงข้ามไม่ยากเย็นนะผมนี่โอ้โหยกไปด้วยนะผมและอีกอย่างหนึ่งคือ โอ้โหมันโกงมากๆนะผมอันนี้ผมไม่ได้อวยเลยนะผมอันนี้ผมพูดจากใจจริงเลยนะผมว่ามันโกงมากๆนะผมนี่โอ้โหคือมันยกทีนึงคือยกไปคือแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมนี่โอ้โหคือถ้ามันโดนยกแบบนี้ทั้งทีมก็น่าจะเล่นลำบากนิดนึงนะผมส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามันโดนแบบนี้ผมก็ว่าน่าจะอันตรายเหมือนกันนะผมสำหรับ combo skill แบบนี้นะผมอ่ะที่เป็น skill ยกฝ่ายตรงข้ามนะผมนี่โอ้โหมันเป็นตัวที่ผมมองว่า เก่งที่สุดในเกมนะตอนนี้เลยนะผมอ่ะมีเรนเจอร์ตัวไหนบ้างนะผมที่แบบสามารถแบบปล่อยแค่เรนเจอร์เพียงแค่ตัวเดียวหรือว่าหนึ่งตัวโซโล่กับทั้งทีมนะผมมันแทบจะหาตัวจับได้ยากนะผมและอีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัวที่แบบเลเวลเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบด้วยนะผมน่าจะเป็นตัวเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบที่ตึงที่สุดในเกมนะตอนนี้เลยนะผมนี่ก็อย่างที่เห็นไปเลยว่าถึงแม้ผมจะตีแพ้นะผมแต่ว่าผมลองทดสอบมาหลายๆทีมนะผมคือผมสู้ได้ง่ายมากๆนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสู้กับทีมนี้แล้วกันว่าเราจะสู้ได้ไหมถ้าใครที่มีทีมหยุดเวลาห้าวิใช้คู่กับตัวของเทพซุดผมว่าน่าจะโกงได้มากกว่านี้นะผมนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้เราจะสามารถสู้ฝั่งข้ามได้หรือเปล่านี่ยกไปเลยนะผมยกแล้วก็ข้ามไปเลยข้ามแบบหน้าตาเฉยเลยนะผมเอาง่ายๆคือแทบจะเป็นตัวที่เอามาแทนที่เอเลนในอนาคตได้เลยนะผมนี่โอ้โหตัวเดียวคือมันแบบโอ้โหสุดมากๆนะผมสำหรับเทพซุดตรงนี้นะผมอ่ะก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะผมถือว่าเทพซุดตัวนี้มาปราบเรนเจอร์ทั้งทีมได้แบบไม่ยากเย็นเลยนะครับผมผมว่านะผมอ่ะตัวเกมน่าจะมีการปรับในเร็วๆนี้นะผมแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะแบบสนุกกันอยู่พอสมควรนะผมสำหรับคนที่มีเทพซุดตรงนี้นะผมอ่ะก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับคลิปรีวิวตัวที่โกงที่สุดในเกมนะตอนนี้นะผมที่เลเวลเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบนะผมอ่ะและอย่างหนึ่งใครที่อยากจะเติมเปิดแสงมืดในเดือนนี้นะผมผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าห้าปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจแพ็กเกจไหนหรือว่าสนใจแพ็กเกจอื่นต่างๆในเกม LINE Rangers นะผมก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถาม rate ราคาแล้วก็ไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยนะผมลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวตัวสุดโกงก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ